สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาที่ บ้าน
น้องเจริญสุข
หนองเจริญสุข อ่าอำเภออะไรพ่อ
อำเภอนางรอง
อำเภอนางรองนะครับอ่า
หมู่
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
หมู่ หมู่สิบเอ็ดน้องเจริญสุข
ที่นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับให้น้องชัดชัยเป็นพิธีกรพาเราเที่ยวนะครับ พาเราเที่ยวเราไปหาอ่าท่าน
คุณแม่
คุณแม่แม่ขาวพ่อขาวนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วว่าที่นี่มีอะไรดีมีอะไรเด็ด เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ้าน นะฮะวัตถุโบราณนะฮะบ้านหนอง เจริญสุข
เจริญสุข
ใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ใช่จ้ะ
ก็จะมาอยู่กับคุณแม่อะไรนะครับ
แม่สุวรรณา
คุณแม่สุวรรณานะครับ
สุวรรณาเจียมผักเว้นหรือว่าเรียกกันว่าแม่ขาวแม่ขาวพ่อ
แม่ขาวนะครับ
แม่ขาว
ขาว
พ่อขาว
จ้ะน้องพ่อขาวมา
ที่มาอยู่ตรงนี้เราก็เป็น เรื่องความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
อืม สวัสดีครับ
จ้ะ
สำหรับตัวคุณพ่อกับคุณแม่เนาะแต่อยากรู้รายละเอียดอะไรเดี๋ยวจะให้พ่อขาวแม่ขาวเล่าถึงที่มาที่ไปตรงนี้นะครับเราจะได้รู้รายละเอียดท่านใดที่สนใจที่จะเดินทางมา
อืม
พบปะแม่ขาวกับ พ่อ
พ่อขาว
พ่อขาวนะครับก็จะได้รู้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความ ยังไงครับผมก็บอกไม่ถูกว่าที่นี่มีอะไรและเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลายผู้คนได้เดินทางมานะครับต่างจังหวัดแล้วก็หลายๆพื้นที่นะพ่อเนาะ
ไปดูบ่อน้ำ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ กันก่อนนะฮะแล้วก็ให้พ่อคุยด้วย
ดูภาพของเก่านั่นแล้วก็ไปดู
ยังไม่ออกไม่เป็นไรครับก็
ก็จะมี
ในส่วน นี้นะฮะ
ที่นี่
คุณแม่พูดเลยครับ
อันนี้เป็นภาพของเก่าเนาะสามร้อยสิบสี่ชิ้นที่ขุดได้ในบ่อคนที่ไปเข้าฝันคือพ่อใหญ่เจตคนบนเกวียน เป็นพ่อกับแม่ของแม่ขาวคนฝันคือพ่อขาว
อืม
เนาะ เสร็จแล้วพอฝันก็ขุดพอขุดก็มีของเก่าขึ้นมาแล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลมาตาม ทีนี้ของเก่าจะมีมีดมีดาบมีหอกมีธนูเนี่ย แล้วก็เครื่องมือหามเสลี่ยงแล้วก็เครื่องมือที่ใช้แกะสลักหินทรายที่เขาพนมรุ้งเนาะรวมแล้วสามร้อยสิบสี่ชิ้น ก็คือหอกดาบธนูเนี่ยเขาลงอักขระภาษาขอมภาษาเขมรก็คือแก้คุณไสยมนต์ดำเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย และใช้รักษาโรคภัยแค่เจ็บของมนุษย์ได้เนาะทีนี้ความศักดิ์สิทธิ์ก็ตกอยู่ที่น้ำอยู่ที่ก้อนดินก้นบ่อท่านที่ปู่เรียกว่าก้อนเงินก้อนทองอ่ามาชมบ่อกันอันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรากรอกหลวงปู่กรวดให้จ้ะ
อืมศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นบ่อเนาะ
มันจะเป็นบ่อน้ำ
โอ้นี่น้ำ
ส่วนบ่อน้ำตอนนี้น้ำก็เยอะแล้ว
อืม น้ำเต็มบ่อปู่เลยบ่อนี่แหละที่
เป็นบ่อ ที่ ขุดขึ้นมาที่เจอ
ใช่
วัตถุโบราณใช่ไหมครับเป็น
ใช่ สามร้อยสิบสี่เห็น
เป็นหอกเป็นดาบนะครับที่จะเป็น
น้ำเต็มโบเลย
เป็นในส่วนนี้นะครับ
ทีนี้ปู่บอกว่าตรงนี้นะลูกเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะน้ำไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยจากภูเขาสามร้อยยอดแล้วมารวมกับของเก่าซึ่งฝังไว้พันสองพันปีทีนี้ของเก่าสมัยก่อนมีมีดดาบหอกธนูเนี่ยอย่างที่แม่ขาวพูดไปก็คือเขาลงอักขระภาษาของภาษาเขมรก็คือแก้คุณไสยมนต์ดำเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม อืม
ได้ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ได้เนาะทีนี้ความศักดิ์สิทธิ์ก็ตกอยู่ที่น้ำอยู่ที่ก้อนดินก้นบ่อท่านที่ปู่เรียกว่าก้อนเงินก้อนทองหนึ่งเอาไปใส่กระเป๋าตังต่อเงินต่อทองค้าขายสองเอาไว้บนหิ้งพระปกปักรักษา สามใส่กระเป๋าให้ลูกหลานไปทำงานเป็นเมตตามหานิยม สี่เอาไว้ในเกวียนแคล้วคลาดปลอดภัยก็คือเอาไว้ในเก๊ะรถยนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่ให้ไปต้มกับฟืนไม้มะขามรักษาโรคฝีในท้องก็คือมะเร็งเนาะเพราะว่าปู่ท่านเป็นคนแปดศอก
อืม
ทีนี้โลกสมัยใหม่ก็เนาะหลากหลาย อยู่ที่เราอธิษฐานและอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาเนาะจ้ะ
ครับ
อันนี้มาดูคนที่เขามีโชคเนี่ยมาดูต้นกระสังเนี่ยถ่ายต้นกระสังให้พ่อขาวเดินที่นู่นหน่อย
ต้นกระสัง
พ่อขาวไปยืน
พ่อเดินให้ดูเนาะ
ถ่ายต้นกระสังนะป่ะ
คุณพ่อจะพาเดินให้ดู
ตามเข้าฝัน ตั้งแต่ที่วิญญาณพ่อตาเข้าฝันให้เดินจากต้นกระสังมาถึงเก้า
อืม ก็คือตรงจุดตรงนี้
จุดเริ่มต้น
ใช่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ในความฝัน
ที่พ่อมาขุดในวันนะ
วิญญาณพ่อตามาเข้าฝัน
ครับ ก็จะมี ความฝันให้เดินเข้าไปประมาณเท่าไหร่นะ
เจ็ดเก้า
เจ็ด เจ็ดก็จะ
เจ็ดเก้า
เก้าตั้งข้างใน
ลงตรงนั้นพอดี
เจ็ดเก้าพอดี
ใช่ครับ
เจ็ดเก้าก็
ก็ก้าวจากตรงต้นกระสังมาเพื่อที่จะมาตรงนี้เจ็ดเก้า
ใช่ครับ
ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะครับแล้วก็มหัศจรรย์
ก็เดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังลูกพ่อ
ในส่วนนี้เนาะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับอยู่ดีฝันนะฝันมาแล้วบอกว่าให้ยืนตรงนั้นแล้วก็เดิน ก้าวเข้ามาเจ็ดเก้าแล้วก็ลองขุดดูใช่ไหมครับพ่อครับ
ไม่เจอคันไถ
เดินไปจนเจ็ดแปดเก้า
เจอของเก่า
อ๋อ
ไอ้เจ็ดเก้าพอดี
เจ็ดเก้าพอดี
ครับ
มาเจอก็เจอแต่เป็นพวกหอกดาบใช่ไหมครับ
ใช่
หอกดาบธนูโซ่ตรวน
อยู่ลึกไหมครับลึกประมาณกี่เมตรตอนตอนแรก
ก็ผมลึกก็ประมาณห้าหกสิบเซนเอง
อ๋อ
ตอนตอนนี้รวมแล้วประมาณเจ็ดสิบเซนเอง
คือ คือขุดครั้งแรกเนี่ยลงไปแค่ประมาณ
ห้าสิบ
ก็ประมาณสองไม้บรรทัดนะครับถ้าว่ามัด
อืม
อ่า
กันจริงๆก็ก็ไม่ถือว่าลึกนะฮะ ก็ถ้าขุดจอบลงไปก็ประมาณสักสองจอบ
ใช่
อืมสองหน้าจอ
สามจอบ ใช่สองหน้าจอบสามหน้าจอบนะครับในส่วนนี้
อืม
ขุดก็ไม่ยากขุดก็
ก็เนี่ย
ขุดแบบง่ายๆเลย
อ่าคนเนี่ยคนเขามีโชคอ่ามาดูกันอันนี้วัวคู่นี้
ครับ
อ่า
วัวคู่แรก
มาแล้ว
บุ้ม
ทักทายบ่อยครับ
อันนี้ปู่ไปเข้าฝันหกห้าศูนย์เนาะเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสิบปี
อืม
ปรากฏว่าเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่ไปรักษาก็เดินได้ และปู่ไปเข้าฝันเข้าหกห้าศูนย์ ก็คือตอนนั้นของเก่า อยู่ที่วัดมะค่ากระสัง
ครับ
เนาะทีนี้สองคนผัวเมียนี่ก็มาขอพรปู่ที่บ่อเสร็จแล้วก็ไปกราบไหว้ทอดสังฆทานให้ท่านที่วัดมะค่ากระสัง
ครับ
ไปเอ่ยชื่อปู่เทพบุญญาเทพทรัพย์พระใหญ่เกตแม่ใหญ่ถนอมสุขบงกฎ ขอให้มารับส่วนบุญกับลูกขอให้ปัดเป่าโรคภัยแค่เจ็บขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เนาะ
อืม อืม
ปรากฏว่ากลางคืนปู่ไปเข้าฝันเขาหกห้าศูนย์เช้ามาไปซื้อได้ชุดห้าใบสามสิบล้าน
เงินทอง
อืม
ผ่านไปเดือนหนึ่ง เขาเอาวัวมาถวายปรากฏว่าเขาเดินได้อ่ะคู่
เป็นเงินก้อนโต กับอยู่ก้นบ่อ
เอาวัววัวมาถวาย
นี้ อ่ะประมาณ
มาวางไว้ตรงนี้
โอ้โห
ให้โชคเลยนะ
ร่วงเนี่ย
ให้โชค
คู่ที่สองอันนี้นี่เขามาสร้างให้มูลค่าประมาณหมื่นแปดพันบาท
อืม
อันนี้เป็นช่างจาก อำเภอพิมายโคราช
ครับ
คือเขามาบนธุรกิจเขาปรากฏว่างานรับเหมาก่อสร้างไม่ขาดมือ
งานโล้นมือเลย
อืม
นั่นแหละ
งานล้นมือก็เลยมาติดบัวให้
คือบางครั้งก็
ใช่มาเลยติดตัวให้
มาขอในในเรื่องการสมหวัง
อาดูถ่ายรายตอนที่รายการเอาไปออกรายการมูไนท์อันนี้ตอนไปออกรายการมูไนท์มดดำกันชัยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาห้าเก้าเนาะ
อืม ครับ
และและภาพที่มดดำกันชัยมาถ่าย วี ที อาร์ ที่บ่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกศูนย์
อืม
อ่าแล้วก็ อันนี้ภาพบุญกฐินอ่าถ่ายบุญกฐินหน่อยบัวนะบัวคู่บัวนะ นั่นแหละบุญกฐินพ่อขาวบัวแห่ไปเลย แล้วต่อมาก็งานบวชพ่อขาวเนี่ยภาพบวชนะภาพแม่ขาวอุ้มผ้าไตร
อ่า
เออนั่นแหละนั่นแหละเราก็งานบวช
ก็อันนี้เป็นภาพที่หลาย ๆ ท่านได้เดินทางมานะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนที่
อืม แล้วก็ภาพตอนที่ของเก่าอยู่ที่วัดมะค่ากระสังอยู่ใน
ผู้ว่าราชการ
อยู่นี้
ผู้กำกับนางรอง
อยู่ในตู้
นี่ครับนี่ก็หนึ่งในแดนศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
นี่อยู่ในตู้นะข้างล่าง
ปู่เทพบุญย่าเทพ
อืม
ตอนอยู่
ทรัพย์นะครับที่ท่าน
ตอนอยู่ที่วัดเขาจะจัด
อันนี้อันนี้
ได้นี่
ตู้โชว์อย่าง
ก็คือ
นี่ตัวนี้เดินได้
นั้นแหละ จัดโชว์จัดแสดง
อยากดูก็ไปดูที่นั่นใช่ไหม
อืม
ได้ครับ
อันนี้นายผู้ว่ามาเยี่ยมผู้กำกับ นายอำเภอนางรอง ถวายปัจจัยให้กับ เกจิ รองเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดมาสวดให้
ครับ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้คุณพ่อยังฝันยังอะไรอยู่ไหมครับพ่อขาว
ก็ก็ไม่ฝัน
นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ฝันปกติอยู่
แล้วส่วนมากผู้คนที่
อ่านี่มามาดูอันสารนี่
เดินทางเข้ามานี่เป็นยังไง
อันสารนี้เขามีโชคจากโคราชสองแสน
ก็ส่วนมากเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็มาแก้บนเขา
อืม นะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้
สามารถ
เรือนไทยอันนี้เขามีโชคจากโคราชสองแสน อันนี้มาถวายเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกาหกสอง
อ่า ครับ
อันนี้ อันนี้มีโชคจาก
หนองบัวแดงชัยภูมิ
หนองบัวแดงชัยภูมิอันนี้ได้เจ็ดแสน
นี่ก็ได้เจ็ดแสน
ได้เจ็ดแสน
มาถวายตั้งแต่หกศูนย์เนาะประมาณนั้นแหละหก
อืม
อืม
ศูนย์ นี่แหละ แล้วก็จะมีกำไรสำริด เราจะกล้าออกสื่อไหมไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไร ก็
กำไรสำริดคุณแม่เคยให้ผมดูอยู่แล้วเนาะ
มี
ครั้งหนึ่ง
มีอยู่แต่ว่าเราไม่เคยออกสื่อไง
เคยให้ดู ครับ เคยเคยให้ดูอยู่ อันนี้เป็นลูกกระสังนะครับ
ลูกกระสัง
เดี๋ยวจะมาส่องลูกกระสังกันว่า
นี่ก็จะเป็น
ท่านให้เลขอะไรเราไปนะครับ
อันนี้จะเป็นกำไรสำริด
หาดู
นี่แหละ
อืม
ยาก
เวลาที่มาที่บอกพ่อขาวจะเอากำไร
พวกเขาจะให้ชมกำไรสำริด
สำริดเจิมหน้าให้
ได้จับสวมใส่
เหมือนมดดำกันชัยธุรกิจเขาจะเริญรุ่งเรือง
เสริมบุญบารมี
อืม
มาก
นี่แหละครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยเป็นทอง
เจิมให้อย่างลักษณะเหมือนอย่างมดดำ
ใช่
สำริดนะ
กันชัยนี่แหละ
อืม
ตอนดอกมูไนท์พ่อขาวจะกำไรเจิมหน้าให้เขาธุรกิจเขาเจริญมากเนาะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีก้อนเงินก้อนทองให้ไปกัน
อืม
เนี่ยครับทองสำริดนะ
ใช่
ก็จะจะใช้กำไรนี้เจิมเจิมหน้าผากให้
ใช่
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นพุทธรูปภาพอย่างนี้อ่ะก็ดูพุทธรูปทองคำ
อืม ครับ
ปู่เทพบุญชั้นจาตุมมหาราชิกา
อืม
ปู่อนันตนาคราช
ครับ
อันนี้รูปพระยายเกตแม่ยายหนอม
อืม
ปู่เทพบุญย่าเทพทรัพย์ไปเอ่ยชื่อใส่บาตรทำบุญให้ท่านเนาะ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคาถาค้าขายร่ำรวยเมตตามหานิยมอันนี้ก้อนเงินก้อนทองสี่ก้อนอ่ะ
อืม อืม
จับลักษณะนี้
เป็นภาพเนี่ยจะเป็น
นี่เป็นก้อนเงินก้อนทองก้นบ่อท่าน
ลักษณะ ก้อนนอ อืมครับ
นี่แหละเราจะให้ไป
ก็ถ้าใครมามา
ทำมาค้าขายกัน
ไม่ได้มาก
ที่นี่ก็จะได้สิ่งนี้นะครับ
ได้
ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้กลับไปแล้ว
นะ
นี่จะเป็นรูปจำลอง
ก็น้ำศักดิ์สิทธิ์อาถ่ายน้ำ
ก็น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็น
แล้วก็น้ำเอ่อมีต้นต้นรักษาโรค
ก็จะมีน้ำ
ครับ
ภัยไข้เจ็บแล้วก็น้ำดิบฝาสีม่วง
แล้วในส่วนเป็นของ
เอาไปพรม
นอกจากนี้ยังมีเป็นพวกพระเครื่องมีอะไรไหมครับหรือว่าจะมีแต่เป็นพวกโซ่พวกตวนพวก
ไม่ไม่มี ไม่ไม่ยังยังไม่ขึ้นแต่ว่า
พระเครื่องไม่มี
อ๋อ
มีเป็นโซ่ตวนมีดาบมีหอก
มีมีรูปมีรูปขึ้นอยู่
ครับ
คือคือมีรูปขึ้นในโทรศัพท์เนาะ
เอออันนี้เราถ่ายเห็นจากใน
อืม
มีรูปขึ้นในโทรศัพท์อันนี้พระพุทธรูปทองคำ
โทรศัพท์จากในก้นบ่อ พระพุทธรูปทองคำ
ขึ้นในก้นบ่อเลย
ใช่
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาเขาได้
เป็นเป็นภาพ
แต่แต่อันนั้นถ่ายเข้าไปดูหน่อยก็ได้อันนั้นเป็นพระพระจับจูบพระธาตุพนมองค์สีสีสีดำอ่ะ
ถ่ายเห็น
มีมีปางนาคปก ม
อืมี
เออสวยสวยให้ท่านดูหน่อย มีพระชัยวรมันที่เจ็ดอ่ะถัดมาถัดมา
ถัดมาเป็น
แล้วก็พระแก้วมรกตสำริด
อ่า
นี่ไง
เป็นพระชัยวรมัน
นั่นแหละที่ที่เราจะได้มายกมาสัมผัสกันคนที่มาบอกแล้วก็
ข้างบนก็เป็นพระพุทธรูปทองคำ
พระพระ
รุ่นเชียงแสน
พระพุทธรูปเชียงแสน รุ่นรุ่นเชียงแสน อันนี้ก็จะเป็นตำหนักให้กราบไหว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ กราบไหว้ขอพรกัน
คนที่เดินทางมาแล้วกราบไหว้ขอพร
อืม
อืม
นี่เป็น
ถ่ายนี่ไปทั้งภาพไปเลยถ่ายถ่ายเต็มไปเลยใช่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงปู่สวงหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนหลวงปู่คูณสมเด็จพระจันทร์โต
รูปจำลอง
พระพิฆเนศพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมศรีนาคพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาปู่บรมครูฤาษีร้อยแปดปู่พญานาคทุกพระองค์แล้วก็สมเด็จพ่อรอห้ารอเก้ารอสิบสมเด็จพระนเรศวรแม่ย่าโมนี่หมดเลย
อืม ครับ ไปดูที่ ตำหนัก
เอาไหว้ครูไป
ทุกปีไหนครับ
ปีก็ประมาณ แล้วยังปีนี้ยังยังไม่กะเลยช่วงบุญกฐินแหละ
วันบุญกฐิน
แต่แต่จะเข้าก็ได้เวลานั้นแม่จะได้แจ้งเป็นเพื่อนในเฟซน่ะ
ใช่ครับ เป็นหมดแล้วครับ
เพราะว่าถ้าบวงสรวงเมื่อไรแม่ก็จะ
ลงเฟซเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ลงเฟซให้ลูกศิษย์ลูกหา
นี่จะเป็นลูกกระสัง นะครับ ที่หล่นมาเมื่อกี้
ใช่ครับ
สองลูก
เขาก็ได้โชคจากลูกกระสัง
ไอ้สามลูกแต่ว่าเราเจอสองลูก เดี๋ยวจะให้ฉัตรชัย <laughs> ช่วยดูนะครับ ว่าเพื่อจะได้โชคได้ลาภจากลูกกระสังนะครับ
ถ่ายรูปปู่ย่าไปแล้วก็ไปถ่ายรูปเดินเดินไปถ่ายปู่อนันตาย่านาคีข้างนอกก็ได้
อืมครับ
ตรงบ่อพญานาค
เดินยากระวังลูกกระสังร่วง
เดินยากมันก็ได้
เห็นครับนี่เห็นตัวเลขอยู่ อืมเห็นไหมฮะ
นี่เลข ถ่ายไปดู
นี่ครับ
นี่เลขแม่ครูแม่ให้แล้วเลขอยู่นี่
ไม่จับสิ แม่ขาไม่จับหรอกไม่จับขึ้นเอาถ่ายไปก็ดูดิ
แม่ขาวบอกนี่เลขอยู่นี่
อ๋อ เพิ่งดู เพิ่งดูนะ
อันนี้แหละเขาเห็นเขาเห็นจากถ่ายรูปได้เห็นที่องค์ปู่อนันตนาคราชในโบสถ์
อ๋อ ท่านผู้ชมก็สัมผัสแล้วก็ดูเอาเองนะครับในส่วนนี้ก็เป็น
อืม ตามตะดวงไทย
ครับความแล้วแต่บุญ
ตามแต่ดวงใคร
ตาไทย
วาสนานะครับ
ตามแต่ดวงใคร
ที่จะเห็นนะครับนี่นะครับ ตามแต่ดวงแล้วกัน
เก้าหกศูนย์กับสองศูนย์
งวดที่จะมาเนี่ย
อืม
ใช่
นะครับ งวดนี้
แล้วเผื่อมาเจอได้โชคก้อนใหญ่เลยเนาะ
เออเผื่อได้โชค
มาเจอได้ในได้ได้ลูก
อืม
ศิษย์ลูกหาที่ก็ดูรายการเนี่ยก็จะได้เห็นกันถ่ายรูปปู่ย่าไปด้วยนะปู่ปู่ย่าครับ
ครับ
ภาพภาพที่เวลานั้นนะแม่ก็ไม่ได้ไปทำแล้วเราก็ เราก็เอาเข้าไปบ้างก็ได้สมมติเราเข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซกับแม่ภาพไหนวันไหนที่คนมาเยอะๆเราก็เอาเข้าไปไม่ได้เหรอ
อืม
ได้ไหม
ได้มันไม่
ช่วยได้ไหมล่ะ
ยังไม่จังหวะ
เออก็ลงไปสิอันนี้ช่วง
พอนะครับ
อืม
ทำอะไรนะก้อน
ก้อนเงินก้อนทอง
ก้อนก้อนเงินก้อนทองนี่ก็พอนะครับ
อืมทำเยอะ
เยอะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะ
ทำไว้เยอะ นะครับ
ทีละแปดแพ็คเลยลูกนะ นั่นน่ะถ่ายใกล้ๆนั่นน่ะน้ำมันมาแล้วกอง
นะ เนี่ย นะครับก็น้ำนะครับ ก็เป็นกองเริ่มเทิมนะครับ
แล้วก็ลูกค้า เยอะเลย เราจะถ่ายขึ้น
กองไว้เยอะเลย เพราะว่าคนจะเข้ามาตลอด เข้ามาตลอด เข้ามาไม่ขาดสายนะครับ
จ้ะ
ที่บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ
อันนี้ตอน ตอนมอบให้ อนามัยรพสตหมื่นหนึ่ง
อืม
อันนี้มอบให้ ผู้กำกับหมื่นหนึ่ง
อืม
ตัวมันลง
ทางสพอนางรอง นี่
อยากที่จะได้ห้าเจ็ดสิบห้าใบ
ก็ถ่ายรูปดู
อืม
ก็ขาวก็ไปพ่นน้ำให้เก็บดูบ้างสิเออภาพสิ่งปาฏิหาริย์ในบ่อก็ลงไปให้เขาดูกัน
อืม
จะได้ไหมนาย
ไปพ่นน้ำไป
คนจะได้
คนจะเป็นคนนั่น
มากันเยอะๆเราจะขอโชคจาก
ที่เขาเห็นโชคกันจะเห็นลักษณะนี้นะนะอะไร
พ่อขาวพ่อขาวเคยเห็นลักษณะนี้ที่เขาเขาได้โชคกันเขาจะ
อ่า
อ่าส่วนมากเขาเขาจะเห็น
เห็นในบ่อน้ำ
เขาจะเห็นยังไง
จากแรง แรงเงาเห็นจากแรงเงาใช่ไหมครับพ่อพ่อขาวครับ
อ๋อก็คือ คนที่จะมา มา มาดูโชคที่นี่ก็
ใช่เขาจะถ่าย
ส่วนมากจะมานี่พ่อขาวบอก
ก็จะ
ถ่ายในโทรศัพท์แล้วท่านก็จะเห็นโชคของเขาเอง
แล้ว
แล้วก็คนน้ำให้เขาถ่ายรูป
มันจะเป็นตัวเลขหรือว่าแล้วก็ถ่ายรูป
สาธุสาธุปู่เทพบุญญาเทพทรัพย์ผู้ใหญ่เกตแม่ใหญ่น้อมลูกหลานจะขอถ่ายรูปภาพขอโชคขอลาภ
ถ่ายทางตะวันออกนี่มาลูกนะ นะมาถ่ายทางตะวันออกนี่ลูกเปิดไฟอันนั้นด้วยดิ
สาธุสาธุ
นั่นแหละอาจจะเริ่มขึ้นแล้วพอไม้ขึ้นไปจับไฟว่าเอาไม้ขึ้น อ้าวเห็นไหมนะก็จะเริ่มนี่แหละ แสงไว้นี่แหละก็คือจะขึ้นจับไปเลยจับไปเลยมานามานี่ลงมา
มาที่ฝั่งนู้นด้วย
ลงมานี่หน่อย
ขึ้นแล้วเห็นไหมนะขึ้นเป็นเหมือนพญานาคขึ้น
อืม
อันนี้ตรงนี้ก็ได้เลย ถ่ายลงตั้งขึ้นไม่ต้องขวางตั้ง
แล้วพวกแล้วพ่อเขา
ตั้งโทรศัพท์ขึ้น
เดี๋ยวพ่อเขาเป็นหน้าปกก่อน นะ
อ่า เออนั่นแหละขึ้นแล้วถ่ายไปเลยลูก ถ่ายเลยถ่ายไม่ต้องมาวิดีโอถ่ายโทรศัพท์นะได้ไปลง เวลาขยายดูก็จะเหมือนพญานาค
อืมก็คือถ้าใครจะมาดูโชคก็คือพ่อขาวจะคนให้
แต่ก็แล้วแต่โชคบุญวาสนาของเขา
ครับ
บางคนก็เห็นเป็นตัวเลข
คนให้ดูโชคกัน
อืม อ่ะเดี๋ยววานพ่อขาวววนให้อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ก็ดูเอานะครับในบ่อน้ำนะครับ เผื่อใครจะเห็นนะครับเป็นตัวเลขนะ จะแคปเอาด้วยแล้วกันนะครับ
จะแคปไปดูเพราะว่าพ่อขาวเขาบอกว่าเอาโชคที่นี่เนาะพ่อขาวเนาะ
อืม
ใช่
อ๋อนี่ บ่อน้ำพ่อเฒ่าบุญศักดิ์สิทธิ์นะครับแถมยังแบ่งโชคแบ่งลาภให้กับลูกหลานไป
อืม
อ่าในส่วนของโชคลาภกันไม่ว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของโชคลาภนะครับแม้กระทั่ง
ขอโรคภัยไข้เจ็บขอน้ำ
เรามาขอ เนาะขอ
ขอ
ศักดิ์สิทธิ์
ให้เรียนจบนะขอให้งานขอให้การสิ่งที่คิดไว้ทำไว้อะประสบความสำเร็จก็สมหวังกันนะไหมพ่อขาวเนาะ
ใช่
พอสมหวังเสร็จก็ในส่วนนี้เขาก็มาแก้บนอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับก็มีการสร้างเกิดเกิดขึ้นนะครับในส่วนนี้เขาก็จะในการรักษาโรคก็มีนะครับในในส่วนของความเชื่อในส่วนของบ่อน้ำนี้
คนป่วยบางคนเขาก็มาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าบ่อเลย
นะครับคนป่วยนะครับบางคนปวด ครับ
ก็มากันมากมาย
อืมก็คนป่วยก็มีมาอาบน้ำที่นี่ด้วยเนาะ
มาอาบน้ำมาอาบน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยทางพ่อขาวแม่ขาวก็ดูแลแล้วก็ให้อาบอยู่ในส่วนนี้ก็
อืม
เป็นอีกหนึ่งความเชื่อกับบ่อน้ำพ่อเฒ่าบุญศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขออะไรก็ได้ปวดหลังปวดเอวเจ็บรักษาไม่หายก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกของแนวทางของความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนนี้ ก็ถ้าท่านใดมีโอกาสแวะมาที่นี่บ้านอะไรนะครับพ่อ
บ้านหนองเจริญสุข
บ้านหนองเจริญสุข
ตำบลชุมแสง
ตำบลชุมแสง
อำเภอนางรองบุรีรัมย์
อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะถ้าท่านผู้ชมได้ชมผ่านรายการนี้ก็
แต่แต่ถ้ามาค่าอันนี้จะเจอบ่อพุทธเลย
ครับถ้าท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวชมหรือว่ามาศึกษาในศาสตร์ของความเชื่อและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในตรงนี้นะครับก็
โรงเรียนบ้านโคกมะค่า
แวะมาได้นะครับท่านผู้ชมครับในส่วนตัวผมกับทีมงานกับทาง ช่องพี่นิวเองแล้วก็ความเชื่อนะครับวันนี้เราก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับความเชื่อในศาสตร์ของโบราณแล้วก็เอาโชคเอาลาภหรือว่าไม่ไม่พูดถึงตัวเลขแล้วกันนะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ศึกษาแล้วพิจารณากันเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับในส่วนนี้ด้วยนะครับในส่วนนี้ผมก็ได้ตัวเลขกันไปแล้วนะครับก็เอาไปฝากท่านผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะครับนะในส่วนนี้ก็ ล่ำลากันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนนั้นผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับทางช่องจะไปนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปครับ ลูกก็จะขอถ่ายทอดในส่วน ปู่เทพบุญและย่าทรัพย์นี่ก็ให้เป็นที่ประจักษ์ให้คนได้รู้เนาะเพื่อจะได้ศึกษานะครับหาแนวทางในความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของ อ่าปู่ปู่ปู่เทพบุญแล้วก็ย่าทรัพย์ด้วยในเซบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ขอให้คลิปนะฮะในส่วนนี้ก็ขอให้อวยพรอวยชัยให้ลูกหลานเดินทางนะไปที่ไหนมาไหนขอให้ ปลอดภัยแล้วก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จความเจริญด้วยนะปู่เนาะย่าเนาะสาธุ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับหนึ่งที่นะครับก็ได้เดินทางมากับน้องชัดชัยนะครับ วันนี้นะครับมาที่อ่าปู่เจ้าทรัพย์กับ ย่าเจ้าทรัพย์นะครับ แล้วก็อ่ามาหาพ่อขาวแม่ขาวนะครับที่นี่นะ แล้วก็ แม่ขาวพ่อขาวก็ยังให้
นี่ครับ
นี่มานะครับ ก็คือก้อนเงินก้อนทองนะครับ ก้อนเงินก้อนทองนะครับ
ก็ถ้าติดรถเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
อ่า ครับ
ถ้าเอาใส่กระเป๋าตังค์
ก็จะมีทรัพย์
ก็จะ มีทรัพย์เพิ่มขึ้น
มีทรัพย์เพิ่มขึ้นค้าขายก็ดีนะครับ
ค้าขายเนาะ ครับ ในส่วนนี้
ในส่วนนี้แล้วกระสังที่เราเก็บนี่เห็นตัวเลขอะไรไหม อยากดูว่ากระสังที่เราเก็บ
แต่ว่าไม่ไม่เอาไม่ต้องเอาไปเนาะเอาไว้ที่นี่แต่ว่าให้ดูเป็นตัวเลขแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เอาไปครับ
แม่ขาวปอกข้อขาวให้มาก้อนเงินก้อนทอง สี่ก้อน นะครับก้อนเงินก้อนทองสี่ก้อน
อ่า
กระสังร่วงลงมาสองครั้ง
กระสังร่วงมาสี่ครั้งแต่เราเก็บได้เก็บมาได้แค่สองทั้งหมดที่เรายืนอยู่สี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง ครับ สี่ครั้ง
อ่านั่นครั้งที่ห้านะครับ
นั่น ครั้งที่ห้า เอาละครับ
แต่อยากดูว่าในกระสังเนี่ยมีรูปอะไร
เนี่ยปริศนาธรรมปริศนาธรรมมาแล้วยนบันเกิด นะครับแล้วก็ ในส่วนของลูกกระสัง มาดูตรงนี้เห็นไหม
อ่า นี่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 วางไว้งี้ก่อนนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรดูเอา
จะเป็นลูกกลมๆนี่แหละครับ
นะครับ อืม นะครับ
ตรงนี้ป่ะ
มุนนี้นิดนึง นะ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วกันนะนะ
ครับ
แล้วแต่คนจะเห็นแล้วคนจะดูแล้วกันนะครับวันนี้เรา ผมประวัติปันบินจับน้องฉัตรชัยนะครับก็ได้เดินทางมาที่นี่แล้วก็มานำเลขตัวเลขจากที่นี่มาฝากกับท่านผู้ชมก็คือหนึ่งที่แม่ขาวเขียนไว้ที่กระดาษที่ผ่านที่เราเห็นเนาะ
นั่นหนึ่งอีกหนึ่งแนวทาง
นะครับอันนั้นก็คือตัวเลขที่คนที่นี่เขาได้กันเมื่อวานสดๆร้อนๆเราก็ได้ตัวเลขมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภจากที่นี่นะถ้าใครมีโชคมีลาภแล้วก็มากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะที่รับชมเนาะ
ครับ ก็ ใช่ครับถ้าใครโชคดีผ่าน
ในวันนี้
ช่องทางนี้ก็ อยากให้มีโอกาสได้เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับที่ตำบลชุมแสงแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน
ได้เดินทางมาแล้วก็มาร่วมทำบุญกันที่นี่ ก็มาทำบุญกับแม่ขาวพ่อขาวไปเลยนะครับก็มาแล้วก็
นะ ได้เลย ก็ ในการทำบุญนั้นพ่อขาวแม่ขาวก็ให้ ของที่เป็นสิริมงคลนะฮะ
อืม
กลับไปด้วยนะครับก็จะเป็นทั้งรูปภาพ
ครับ
แล้วก็ทั้งก้อนเงินก้อนทอง
มี รูปภาพมีก้อนเงินก้อนทองแล้วก็มีน้ำ
แล้วก็จะได้สัมผัสกับอะไรนะครับเขาเรียกอะไรนะ
กำไร
กำไลสำริดเป็นของโบราณที่ขุดพบด้วย
สำริด อืม
จากพ่อขาวแม่ขาวด้วยนะครับ
ครับแล้วก็จะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่
น้ำศักดิ์สิทธิ์จะให้ไป
ให้ไปบูชา
บูชาไปเพื่ออ่าเขาเรียกว่าก็ไปทำอะไรทุกอย่างเพราะมันเป็นน้ำน้ำ
รักษาโรคไปรักษาโรคไปอาบน้ำไปอะไรนะ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงที่เราได้ดูมาก่อนหน้านี้นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับ
อ่ะ ครับ ครับก็หมดทั้งคลิปนี้เราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเราก็ขอลำลาแล้วก็ขอเดินทางไปอีกหนึ่งที่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามไว้เนาะว่ามันมีอะไรเด็ดๆมีอะไรดีๆที่นี่
ครับ ครับ เกี่ยวกับความเชื่อนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านครับ
นะครับเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับ ความศรัทธาเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆของศาสตร์ที่เราจะนำเสนอแต่ละด้านแต่ละจุดแต่ละที่เราก็จะไปทำหน้าที่ให้ดีเต็มที่
ใช่
ให้เสนอแนะให้กับท่านผู้ชมวันนี้ฟ้าร้องแล้วครับเดี๋ยวเราขอเดินทางก่อนนะครับสวัสดีครับ